สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพลฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับเกิบออกมาดิ้นออกมาว่าย่าอาชิย่าอาชิน่ะเจ้าน้ำตาเป็นคนรับใช้ลุงและป้ามีคนอยู่เบื้องหลังให้การแจ้งความแจ้งความไม่เข้าระวังโดนแจ้งความกลับเกิบฟังนะหลักฐานมึงน่ะไม่เห็นถ้ามึงเห็นหลักฐานมึงจะร้องไม่น่าเลยสายลับไม่น่าพูดแบบนี้เลย ที่ตอนนี้น่ะมันออกมาดิ้นเพราะอะไรเพราะเขาน่ะอยากเห็นหลักฐานหลักฐานส่งให้ทนาย10คนทนาย10คนก็พูดเป็นสิ่งเดียวกันว่าหมิ่น ในข้อความแชทไลน์ที่สายลับได้ไปคุยกับใครเกิบก็ออกมาขู่ย่าอาชิอีกแล้ว ถ้าแจ้งความไม่เข้าระวังโดนแจ้งความกลับ ผมน่ะอยากบอกเกิบว่าถ้าคดีไหนไม่เข้าไม่แจ้งหรอกเราก็พอจะมีความรู้ เราน่ะพอจะมีทนายให้คำปรึกษาเราส่งไปให้ทนายหลายคนดูพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหมิ่นประมาทแน่นอน อย่าไปทำคอนเทนต์ขู่ย่าอาชิเลยเขาน่ะไม่ได้กลัวหรอกเพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิด คนที่น่ากลัวคือสายลับ สายลับไปด่าเขาเกิบแหกตาดูบ้างไม่รู้อะไรผิดไม่รู้อะไรถูกปิดหูปิดตาไม่รู้อะไรผิดชอบชั่วดีไม่รู้เลยเหรอไม่รู้เลยหรือว่าไงหรือว่าโง่ เตือนสติเกิบที่ดาวอังคารทำคอนเทนต์กันน่ะคุณน่ะไม่เห็นหลักฐานไงหลักฐานนี้น่ะไม่ถึงมือคุณหรอก เกิบน่ะไม่มีคอนเทนต์อะไรแล้วเนาะเกิบน่ะก็ ไม่แตกต่างอะไรจาก นี้หรอกนะการศึกษามึงน่ะสูงสะเปล่าแต่ความรู้มึงนี่น่ะขี้เล็บเลย เมื่อก่อนน่ะว่ากูไป ข่มขู่สายลับแก่ๆคุณน่ะยังไม่เห็นหลักฐานคุณอย่ามาพูดเลยนะหลักฐานมันอยู่ในมือผมแล้ว ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับสิ่งที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นนิทานจากดาวอังคารชื่อเรื่องสายลับ009ดิ้นร้อนตัวสายลับบอกว่าอะไรสายลับ009บอกว่าคือกูน่ะคนหมู่บ้านเดียวกันมึงคนนอก อนาคตมึงไปน่ะกูก็ต้องคุยกันอยู่ดี อยากคุยกับย่าอาชิละสิรู้ว่าเขาน่ะไปแจ้งความร้อนตัวไม่ต้องร้อนตัวไม่ต้องดิ้นใจเย็นๆเช้าก็ฟาดเที่ยงก็ฟาดเย็นก็ฟาดโดนแค่ไปดอกเดียวดิ้นพร่าน รู้สำเนียกตัวเองด้วยนะว่าคนในหมู่บ้านน่ะไม่มีใครเอามึงสองตัวเลยเข้าใจไหม แม้กระทั่งถ่ายคลิปเขายังไม่ให้คุณถ่ายเลยสำเนียกตัวเองด้วยต้องดูตัวเองนะ อย่าดิ้นสิ เดี๋ยวมันเคล็ด นอนให้หลับกินให้อิ่มและรอหมายอย่าไปดิ้นเยอะเดี๋ยวเส้นเลือดในสมองแตกเอา เดี๋ยวความดันขึ้น ความลับน่ะไม่มีในโลกมึงน่ะไปแอบคุยกับใคร แล้วแชทน่ะมันหลุดมานั่นแหละหลักฐานที่มึงน่ะไปด่าเขา หมิ่นซึ่งหน้าหรือหมิ่นประมาทไม่ต้องเรียกร้องว่าออกมาโชว์สิมึงรู้อยู่แก่ใจสายลับมึงน่ะยังมาด่าลุงกับป้า เป็นห่วงนะ เดี๋ยวความดันขึ้นผมน่ะยังอยู่กกอกอีกนานและผมน่ะไม่ทิ้งใครไว้กลางคันเหมือนที่คุณทิ้งลุงปากบอกว่ารักร้องห่มร้องไห้รักลุงนะลุงสู้ๆนะ ตอแหลล้วนๆน่ะ ไม่มีอะไรเลยของจริงเขาไม่พูดเยอะหรอกแสดงละครไปเอาตุ๊กตาทองเลยนะ นักแสดงยอดเยี่ยมแห่งปีบ้านสี่กอที่ดาวอังคารน่ะมึงจะโกหกสังคมตอแหลไปถึงไหนอันนี้น่ะไม่ได้ด่านะ คุณน่ะไปด่าเขาในไลน์คุยกับใครไลน์หลุดน่ะด่าย่าอาชิมึงน่ะไปด่าเขาจะดิ้นทำไม ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับมีข่าวดีครับ จดหมายซองขาวได้ไปถึงแล้วออกมาดิ้นแล้วอั่งเปาได้ไปถึงแล้ว ได้อั่งเปาซองขาวเรียบร้อยแล้วโดนไปแล้วรับกรรมในคลิปนั้นน่ะมันมีชื่ออยู่แล้ว บินหนีไม่พ้นงานนี้น่ะบอกเลยบันเทิงแน่นอนเฮได้เลย ป้าแตนน่ะเอาจริงอย่าทำเป็นเล่นซองไปถึงแล้วออกไปดิ้นกันแล้ว พูดถึงข้อกฎหมายที่ฟ้องไปแล้ววันนี้น่ะผมได้อั่งเปาจากข่าวดีอย่าดิ้นครับโดนกันไปแล้วอั่งเปาน่ะได้ไปถึงไหนแล้ว ผมน่ะบอกแล้วว่าทำกรรมอะไรไว้ คุณน่ะไปนั่งด่าเขาโชว์อีเมลอย่างนั้นน่ะแล้วมีชื่อเขามันก็พลาดแล้ว ว่าทั้งคลิปในนั้นน่ะคุณด่าใคร คุณน่ะเอาข้อมูลให้เกิบออกมาแฉมันไม่ใช่สิ่งที่เกิบมันพูดน่ะมันไม่ผิด ไม่ผิดได้ไงมันเป็นชื่อเขาชัยพลวิภาสมพรหลาโพมันเป็นชื่อเขา มันก็ยืนยันได้แล้วว่าคุณน่ะว่าใครไม่ต้องพูดอะไรเยอะเอาข้อมูลส่วนตัวลงระบบคอมพิวเตอร์เรียบร้อยยังมีอีกหลายคนเตรียมตัวหิวแสงกันไม่ใช่เหรอ มันก็วิเคราะห์โง่ๆของมันเหมือนเดิมปล่อยมันวิเคราะห์แต่ตอนนี้น่ะมีคนได้รับซองขาวออกมาดิ้นแล้ว ก็เป็นของขวัญข่าวดีสำหรับ ลุงกับป้าเหมือนกันทำกรรมอะไรไว้ต้องได้รับกรรมประกาศข่าวดีเลยนะ FC น่ะเฮได้เลยกรรมใครกรรมมัน ทำกรรมอะไรไว้ต้องรับกรรมคุณน่ะอย่ามานั่งแถสิ่งที่ทำน่ะเชือดไก่ให้ลิงดูเป็นข่าวดีมากๆความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับวันนี้จะมาคุยถึงเกิบนิดนึง เกิบน่ะออกมาดิ้นไอ้เกิบไอ้ดาวอังคารเกิบฟังพี่นะ มึงน่ะเอาเวลาของมึงไปสอนลูกเถอะคนอย่างมึงน่ะถ้าโคตรพ่อโคตรแม่มึงสั่งสอนมึงจะไม่ออกมาแบบนี้หรอกกูเป็น CEO ข้างถนนกูมีอันผาด บ้าน3หลัง รถหลายคัน มีความสุขกับครอบครัว มึงว่ากูน่ะเป็นหมาเฝ้าบ้านลุง แล้วเป็นไงอ่ะ หนักหัวโคตรพ่อโคตรแม่เหรอ อย่างน้อยน่ะ กูไม่ใช่ทนวยขอทาน แอบขอทานจาก FC เรียรายเงิน FC เพื่อเอาเงินน่ะไปจุนเจือครอบครัวของมึง กูน่ะทำงานสุจริต ส่วนเรื่องคดีความน่ะของกู มึงน่ะไปเช็คประวัติดูให้ดีๆ มึงเช็คมาแล้วนี่ มึงน่ะก็ยังหน้าด้านใส่ร้าย ให้กูไปเคลียร์หนี้สิน มึงน่ะก็มีพวกเป็นตำรวจ กูก็มีพวกเป็นตำรวจน่ะ มึงเอาเวลาไปสอนลูกเถอะ โตขึ้นมาอย่าทำเหมือนพ่อนะลูก มึงน่ะออกมาดิ้นทำไม ว่ากูน่ะไปรังแกคนแก่อะไร คนแก่น่ะมาย่ำยีคนที่กูนับถือไง และจำปาดงน่ะกูจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ วันนี้น่ะกูก็ไป แล้วกูน่ะไปแจกอั่งเปาด้วย มึงน่ะมีปัญญาแจกอั่งเปาแบบกูหรือเปล่า มึงมีจิตใจเผื่อแผ่แบบกูเปล่านะ ถึงกูน่ะจะเป็น CEO ข้างถนน ทำให้ได้เหมือนกู มีให้ได้เหมือนกู ทำมาหากินให้ได้เหมือนกู แล้วค่อยมาเทียบกับกู มึงกับกูน่ะคนละชั้นกัน ไอ้เกิบ มึงมันก็แค่หมารับใช้ ออกมาดิ้น โคตรพ่อโคตรแม่ไม่สั่งสอน ถ้าสั่งสอนน่ะคงไม่ออกมาด่าโคตรพ่อโคตรแม่ใคร กูอยู่ที่บ้านสี่กอ กูไม่เคยไปด่ายายคนนั้นนะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ปกรณ์ภักดีธรรม ได้พูดไว้ดังนี้ครับ จะมาคุยต่อถึงประเด็นคนที่อิจฉา เขาตอบ FC ประเด็นเรื่องของคดี จริงๆแล้วน่ะ วิญญาณน่าจะออกจากร่างไปตั้งแต่วันที่ 4 แล้วแหละ จริงๆน่ะควรจะรู้ตัวได้แล้ว คุณน่ะรู้ดีว่าคุณทำอะไรไปอย่าหลอกคนอื่นเลย วันที่ 4 น่ะชัดยิ่งกว่าชัด เห็นช้างครบทั้งตัวแล้ว คุณน่ะไม่รู้ตัวคุณหรือ อย่าหลอก FC เลย กุลาพูดซะแบบใจแป้วเลย ขอพาดพิงนะ จะพูดเสมอว่า ดูตาคุณสิ กุลา ว่าคุณน่ะเศร้ามีความกังวล แต่คุณน่ะย้อนกลับมาถามพ่อพระเอกแม่นางเอกที่ดาวอังคารว่า ดูตาคุณสิ มีแต่ความเหงาหงอยเศร้าสร้อย ผมแห้ง หน้าตาไม่สดชื่นเลย คุณน่ะรู้ว่าคุณจะแพ้ ถึงผมแห้ง หน้าตาไม่สดชื่น สดใสเลย คิดอะไรอยู่ คิดอะไรหรือ จุดๆๆ เขาเพิ่งผ่านงาน ลุยงานเต็มที่ก่อนบวงสรวงองค์ปู่ปาริจิต ก็เขาลุยงานอย่างหนัก ตากแดดตากฝน แล้วจะทำไม จะไม่ตัวดูผอมลงล่ะ พ่อเนื้อทองยังไงก็คือพ่อเนื้อทอง เคืองนะพูดแบบนี้น่ะที่มาบอกว่า ดูตาเขาสิว่าเหงาหงอยเศร้าสร้อย รู้สึกถึงความพ่ายแพ้เข้ามาแล้ววิญญาณออกจากร่างตั้งแต่วันที่4แล้วมั้งคุณรู้อยู่ว่าคุณทำอะไรคุณอย่าโกหกใครเลย คุณน่ะโกหกตัวเองได้แต่อย่าไปโกหกคนอื่นเลย ผมฟังแล้วใจแป้วกุลาก็สร้างนิยายขายฝันอีกแล้ว